นี่ไก่ย่าง อืมอร่อย อืม
ขอกินด้วยคนสิ
โอ้ยก็กินไก่ย่างอยู่ไงฉันไม่แบ่งหรอกหิว เอ๊ะ แต่ว่าเสียงใครอ่ะ
อ้าว ฝนตกได้ไงอะเนี่ย เอ้ย ฝนตกแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย อ๋อเราตากผ้าไว้เก็บผ้าก่อนแล้ว
เอ้า ยายรีบไปไหนอ่ะเอ้า เฮ้ย นี่มันข้าวเหนียวไก่ย่างที่ยายซื้อทวดนี่นา เราก็อยากกินอยู่พอดีเลยแต่ว่ากินตรงเนี้ยเดี๋ยวยายมาเห็นเดี๋ยวยายด่าเรา อืมเอาไปกินที่อื่นดีกว่า โอ้ย ฝนนี่ก็ตกได้ทั้งวันไม่แรงสักทีเปียกมาเลยเนี่ย เฮ้ย นี่มันโกดังเก็บของร้างของใครเนี่ย โอ้โหดูดิโคตรเก่า เฮ้ยดูดิมีของเต็มเลย ดีล่ะ เอาข้าวเหนียวไก่ย่างไปกินในนี้ดีกว่าเฮียจะได้ไม่เห็นเรา
อ้าว ไก่ย่างหายไปไหนอะเนี่ย เก็บผ้าแป๊บเดียว เอ๊ สงสัยยายทวดเอาไปแล้วแน่เลยบ่นว่าอยากจะกินอยู่นี่เดี๋ยวเข้าไปถามดูหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวดูดิ ไงไก่ย่าง อืมอร่อย อืม
ขอกินด้วยคนสิ
โอ้ยก็กินไก่ย่างอยู่ไงฉันไม่แบ่งหรอกหิว เอ๊ะ แต่ว่าเสียงใครอ่ะ
เสียงฉันเอง
พระพระ ผีหลอกหลอกยังไงเนี่ยโอ้โห โอ้โหยากเลย